ด้วยนะครับ วันนี้เรามาเล่น map ทำแฮมเบอร์เกอร์นะครับ แต่ไม่เอาเบอร์เกอร์ไปขายนะเราไม่ได้เอาเบอร์เกอร์ไปขาย ผมจำได้ว่ามันเคยมีเจ้าของเกม Toilet Tower Defense ด้วยนะครับครั้งหนึ่ง ผมเคยเห็น เจ้าของเกม Toilet Tower Defense อะ โอ้โห ทุกคน มีเสียงป้องป้องป้องไหม ทุกคนไม่ต้องสนใจนะ ไม่ต้องสนใจนะทุกคน ได้เงินเพิ่มด้วย ผมมาดูอันนี้ก่อน มา มานะครับ ขายให้ใครดีนะ โอเค ได้ตั้งเยอะเลย ทำเบอร์เกอร์เร็วมาก สงสาร คนนี้คือจัวนะเขาไม่ได้ มาถ่ายคลิปกับผมนะ เนี่ยสงสาร เดี๋ยวเขาหลับเขาโดนตีแน่ คนนี้ไม่ใช่นะ เขาใส่แว่นอีกคนนึงไม่ได้ใส่นะ มา ขาย ขายต่อเนื่อง ขายให้ต่อเนื่อง โอ้โห อย่างสงสารเมื่อกี้เห็นแล้ว โอ้โห โคตรสงสารอ่ะทุกคน ผมโคตรสงสารอ่ะ มาเผาแล้วก็ เผา อ้าวทำไมผมทำข้างบนเลยเมื่อกี้ โอเค จะนำเอาไปขาย อุ๊ยทุกคน <laughs> ทุกคนเห็นตรงนี้ไหม ฉันคือพี่โตใจเกเร นะ อ๋อเต็ม เต็มแล้ว มาแล้วก็เอาอันนี้ไปขายต่อ มา มา ทุกคน มาเรียบร้อย แน่จริงก็มาสิ
วันนี้น้อง
ดูสิ
เล่นด้วยนะคะ
Okay. Yeah.
อย่าอู้งานล่ะ มา เผา เผา ตอก ตอก เผา ทำเบอร์เกอร์ทำ แล้วทำต่อไป แล้วทำต่อไป ทำแล้วทำ ผมจะเอาไปขายให้ได้ มูลค่าเงินมากที่สุด โอเค ได้เงินรัวๆ แป๊บเดียวได้โคตรเยอะทุกคน เฮ้ยทุกคนดูข้างบน 1 2 3เรียบร้อย โอ้โห ดีอย่างนี้เป็นไงทุกคน จ้างคนงาน อ่ะ จ้างนี้มาก็ได้ ฟอง เป็นไงเป็นไงทุกคน โคตรโหดเกมนี้ทรมานคนได้ด้วย เนื้อสัตว์คูณ2 พี่เกดเดินเข้าบ้านนะทุกคน กดรูปบ้าน กดคำว่าบ้านเลย มา ต้อง ทำเอาคนจ้างหน่อยละ จ้างคนมานิดนึง ตื่น ตรงนี้ มี คนสุดท้ายก็คือผมเอง ทำเองด้วย โอเคแล้วผมก็เอาไปใส่ต่อ ตรงนี้จะเอาเป็น5ทีกัน อ่ะ2ที 3ที 4ที 5ที ทั้งหมดจะได้10อันนะทุกคน เร็วๆสิ มาเร็วๆสิ เหมือนพวกเองอู้งานกันอยู่เลย อ่ะทุกคน ได้เวลาของจริง พี่แจ็คแบ็คโฮ พี่แจ็คแบ็คโฮ เป็นไง เดี๋ยวผมเอาไปขายก่อนแล้วเดี๋ยวผมค่อยพาไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย อ่ะ งั้นขอตัวลาเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบายนะครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ